เอาละครับผมสัญญากันไว้แล้วนะครับ ว่าจะเล่น Morning Moon Wallet ให้ดูนะครับผม ลงทุนนะ เริ่มต้นนะครับ ลงทุนเริ่มต้นก็ตอนนี้ก็ลงทุนไปทั้งหมด 700 นะครับผม ใช้ MetaMask ลงทุนนะ ในการปลูกใช้ 0.45 นะครับผม พออันนี้ปุ๊บเราก็ต้องรอนะครับผมรอ approve นะ ปุ๊บ พอได้เสร็จปุ๊บเราก็จะได้นี่ขึ้นมาหนึ่งเราต้องปลูกมันนะครับผม เราปลูกมันได้ไหมปลูกมันยังไงเราก็ต้องดูนะ เทคนิคการปลูกง่ายๆครับผม คือเราต้องซื้อครับ ใช่ครับผมคุณฟังไม่ผิดครับ แล้วเราจะซื้อที่ไหนใช่ไหมครับ เราไปดูครับผม มีอะไรให้ผมซื้อบ้างครับมาทิดา ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ของที่เราซื้อได้นะครับผม เพราะว่าเราไม่มีตังค์ครับผม <laughs> ลงทุน 700 ทำอะไรได้บ้างนะครับผมมาดูนะ แม่เจ้าโหลดนานจนค้างว่ะ สเปคคอมไม่ได้เกี่ยวกับเกมนี้นะครับผมเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์หลักของเขานะครับผมที่น่าจะยัง ไม่ได้รองรับ ศักยภาพของคนเล่นเท่าไหร่นะครับ ค้างจริงจังเว้ย คือถ้าเราจะเล่นเกมนี้นะอย่างแรกเลยก็คือว่าอย่าหัวร้อนกับมันนะครับผมเพราะว่า มันทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากรอ ถ้าเราไม่รอแล้วก็นะครับผมกดเข้าไปใหม่อีกรอบครับ เมื่อคุณสร้างไอ้นี่ปุ๊บนะครับผมคุณยังใช้ไม่ได้นะคุณต้องรอนะครับ รออะไรครับ โอ้ย อันนี้คือเล่นจริงๆให้ดูนะข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นเป็นข้อผิดพลาดที่ ต้องยอมรับนะครับผมว่ามันเป็นข้อผิดพลาดหลักนะครับ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเราต้อง swap มันนะครับ swap ซึ่งมัน swap ไม่ได้นะครับ คุณจะปลูกยังไงถ้าคุณไอ้นี่ไม่ได้ใช่ไหมครับ ก่อนอื่นคุณต้องไปหาก่อนนะครับผมว่า มันจะปลูกขึ้นมาได้ยังไงนะครับ อันนี้เข้าเกมโดยที่ผมไม่ได้นี่เลยนะไม่ได้สนใจนี่เลยนะครับ คือจริง คุณควรดูไอ้นี่ไว้ก่อน รายละเอียดมันนะครับว่าปลูกยังไงหาไอ้นี่ยังไง นะครับผมเพราะว่าอย่างน้อยๆมันก็ทำให้คุณเนี่ยไม่งงเหมือนผมนะครับผมค่อนข้างสับสนนิดหน่อยนะฮะ แต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้อะไรยากขนาดนั้นหรอกครับเกมมันก็ประมาณนี้แหละ
Morning Moon Village เล่นยังไง วันแรกเข้าไปต้องทำอะไรบ้าง มาที่เมนูฟาร์มนะครับ
ครับดูด้วยกันนะครับผม
เข้ามาที่เมนูฟาร์มเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะขึ้นหน้า Create Farm นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น Cabbage นะครับ ได้ 5.08 นะครับ เจาะลึกโลกการหลัก 5,000 เหรียญ พอกดคลิกเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเป็นการสร้างตัว Smart Contract ขึ้นมานะครับ ว่าเราจะมีการทำ pool พอกดเข้ามาที่แปลงนะครับ เราจะสามารถดูรายละเอียดของแปลงได้นะครับ อันนี้มันก็จะขึ้นปกตินะที่เขามีการลงไว้นะครับ ถ้าจะปลูกเนี่ยเราก็กด plant ได้เลยนะครับ แต่ว่าสำหรับตัว seed เนี่ยนะครับ หรือว่าสายฟรีที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับ คุณจะต้องเข้าป่านะครับ เพื่อจะไปหาพวกไม้พวกหินอะไรเงี้ย แล้วก็ไปแลกเป็นเมล็ดพันธุ์มาก่อนถึงจะมาปลูกได้นะ เพราะฉะนั้นเข้าเกมมาตอนแรกเราจะยังไม่มี seed เลยนะครับ เมล็ดเนี่ยแล้วคุณไปเก็บเพิ่มแล้วได้มาอีก2เมล็ด เวลาคุณเอามาปลูกเนี่ยมันจะทับของเดิมนะ เมล็ดพันธุ์ที่เคยปลูกไปแล้วมันจะหายไป มันจะไม่ใช่ว่าจาก2แล้วเอามาใส่2กลายเป็น4นะครับ ลักษณะประมาณนั้น คราวนี้ผมให้มาดูฟาร์มของ การปลูกฟาร์มแบบนักลงทุนบ้างครับ ก็วิธีการเหมือน
อ๋อ พอเราเข้าไปดูแล้วเราจะพอเข้าใจนะครับผมว่า ฉันต้องไปหาของใช่ไหมเนี่ยฉันต้องไปหาของในป่าเก็บหินเก็บหญ้า ไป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  นี่ผมเล่นในฐานะ นักลงทุนสายฟรีนะครับผม ก็ไม่ฟรีหรอกจริงๆเกมนี้ฟรีไม่ได้ครับผมเพราะว่าเราไม่สามารถเล่นฟรีได้นะครับในอัตรา ไอ้นี่ เดินเข้าไปดูเยอะ อ๋อสับได้เลยอ๋อ ปั๊บ โอ้สับได้เลยถ้าสับได้เลยก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรในการแลกเปลี่ยน ในวันวันหนึ่งอาจจะแบบมาสับต้นไม้เล่น3ต้นนะครับผม ผมไปดูหินก่อนนะ ฮะสับต้นไม้สับหินปั๊บมีอะไรต่อไหม ต่อไม้ยังไม่นี่ อันนี้ผมเดินเข้ามาสำรวจก่อนนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะ โอ้ โอ้โอ้เรื่องอะไร เย้ได้กินแอปเปิลมา ก็จะดีใจนะครับ เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็น เมื่อ energy คุณหมดนะครับผม มันก็คือหมดนะครับ ต่อแดงนะครับทำอะไรไม่ได้ ชีวิตก็จะดูไร้สาระขึ้นไปทันทีเลยนะครับ ฝั่งนี้ยังเดินมาไม่ได้นะครับผมในแผนที่คุณสามารถเดินเข้ามาได้ถึงบริเวณนี้นะ เดี๋ยวผมเดินกลับไปก่อน แล้วเมื่อคุณมีข้าวมีของนะครับผม คุณจะเอาไปทำอะไรได้ต่อไปครับเราจะมาดูกันต่อไปนะครับ อาชีพหายทางกลับอยู่ไหนวะ เมื่อคุณตัดเสร็จปุ๊บนะครับผมคุณก็ปล่อยตอไม้ไว้เงี้ยนะครับ เท่ๆไว้นะครับ เมื่อคุณกลับออกมานะครับข้าวของที่คุณมีนะ จะมีกำหนดเวลานะครับผม แม่มีกำหนดเวลาด้วยพับผ่าเลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าข้าวของที่เรามีเราทำอะไรได้บ้างนะ แลกกับคนนี้ไม่ได้ตัดไป แลกกับใครได้บ้างต้องไปดูนะครับ มาทิลดา ในหมู่บ้านนี้มีใครให้แลกอะไรบ้าง Uncle Jack นะครับผม คุณ Uncle Jack 10 Flavor เราสามารถแลกกับเขาได้โดยใช้ไม้มาแลกนะครับผม เดี๋ยวนะผมตัดไม้ไปเท่าไหร่ไม้มา10นะครับผมแลกเสร็จปุ๊บนะครับคุณต้องใช้ MetaMask ในการในนี้ด้วยนะครับ ทุกครั้งนะครับ จะบอกเป็นเกมฟรีไม่ได้ครับมันไม่ใช่เกมฟรีอย่างแน่นอนนะครับผม ขั้นต่ำที่คุณลงทุนในการเล่นเกมนี้นะผมบอกเลยว่าขั้นต่ำที่คุณลงทุนคุณจะต้องลงทุนประมาณ ผมลงทุนไปประมาณ10ครับนะครับจริงๆแล้วไอ้ตัวครับผมมีอยู่แล้วนะ แต่ถ้าคุณจะลงทุนในเวลานี้เนี่ยคุณต้องลงทุนไป ในการปลูกนะครับผมคุณก็ต้องใช้ คับคอยอยู่เหมือนกันนะครับผม โดยรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยคุณใช้คับคอยไปทั้งหมดประมาณ 0.0 0.05 นะครับผม หรือตีเป็นเงินไทยก็ตกราวๆ70 หาร 0.05 ขออนุญาตนะครับ70 หาร 0.005 คุณ ใช้ไป 10 0.04 นะครับผม 0. ประมาณ1บวกลบสตางค์กว่าๆนะครับผมแต่ นั่นสุดว่า โอกาสที่มันจะเกิดขึ้นใน 41 ชั่วโมงหมายความว่าอะไรครับผมหมายความว่า คุณปลูกไปแล้ว1อัน ก็รอไปครับผม หรือเปิดเพิ่มนาครับปกติฮะ มันจะมีการสร้างฟาร์มแบบนักลงทุนนะครับผมสร้างฟาร์มแบบไอ้นี่แล้วก็สร้างฟาร์มแบบ รูปแบบนี้นะครับซึ่งก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะถ้าคุณจะลงทุนในด้านพวกนี้นะครับผม เดี๋ยวผมขอเข้าไปดูก่อนนะครับว่าผมตอนนี้ผมใช้ ครับไปเท่าไหร่แล้ว ก็ถือว่ายังใช้ไม่ได้ไปไม่เยอะอยู่นะครับใช้ได้พอดีพอดีอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆ อันนี้เล่นแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับผมเล่นแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยนะคุณสามารถไปฟาร์มเข้าไปฟาร์มได้นะครับผมแต่เริ่มต้นนะคุณต้องมีอย่างน้อยๆก็1ครับนะครับผมกับMetaMask หรือก็ Bitkub Chain ก็ได้นะครับผม Bitkub Next ก็ได้นะ ก็วันนี้พอเพียงแต่เท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะมาอัปเดตฟาร์มเรื่อยๆนะครับผมว่าได้เงินจริงๆเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็สามารถที่จะทำอะไรได้บ้างนะครับในอนาคตนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจกันนะครับผม เกมอื่นๆกำลังทยอยเล่นนะครับผมเพราะเนื่องจากว่า เกม NFT มันเยอะจริงๆนะครับผมลงทุนเกมไม่ได้จริงๆนะก็ต้องเอาพยายามเกมไหนที่สามารถเล่นได้นะครับผมลงทุนไปแล้วนะครับผมก็เอามาเล่นให้ดูกันนะครับผมส่วนเกมไหนที่เล่นแล้วรู้สึกว่าไม่โอเคนะครับผมก็บอกตรงๆว่าไม่โอเคแล้วก็ไม่ ได้ต้องมาอธิบายรายละเอียดเยอะแยะขนาดนั้นนะครับเพราะว่าไปดูรายละเอียดของมันแล้วนะครับเข้าใจนะครับ คือสำหรับคนเล่นเกมนะบางคนไม่เข้าใจนะครับว่าทำไม บางเกมถึงบอกไปแล้วเหมือนกับไม่เล่นให้ดูนะครับผมทุกเกมนะที่ พูดออกมานะครับผมที่กล้าพูดนะว่ากล้าพอเล่นมาแล้วนะเลยรู้สึกว่าไม่ดีจริงๆนะครับผม ส่วนเกมนี้ก็ต้องมารอดูนะครับว่าเงินได้จะเป็นยังไงนะครับผมเพราะว่า ตัวรูปแบบของสังคมของเกมนี้ค่อนข้างที่จะ พอใช้ได้อยู่ในระดับหนึ่งนะผมว่านะครับผม คือมันยังปั๊มเหรียญได้มัน ปั๊มตัวละครได้ลำบากนะครับผมต้องมี ทำหลายๆส่วนนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานิดนึงนะครับผมถ้าคุณไม่เข้าใจนะครับผมคุณสามารถเข้าไปดูใน วิธีการเล่นได้นะครับผมซึ่งจริงๆแล้ว อย่าไปคิดว่าทุกเกมจะได้เงินกลับมา 100% นะครับผมเพราะทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับรักทุกคนนะครับสวัสดีครับ